เอ้ยหืมตีตีไปดิมาดิใครสองก่อนแล้วมันสองก่อนมันหนีทำไมวะ เอาเอากูสองแล้วนะเอาเอากูสองแล้วนะเอาเอาสู้กูสู้นะเอาตายเองนี่ว่าไม่งเอ้ยมันมันแบบได้เปรียบนะครับมันเคลียร์สองก่อนแล้วไม่กลับหรอเออไม่กลับเอาไม่กลับเฉยโป๊ะเรียบร้อย ทุกคนเราจะดักล่างเงา ให้มันไปฟันนี่ไงมาแล้วมาแล้วกลับมาดิกลับมาดิตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บอันติแล้วก็ลากมาตีเรียบร้อยอะไรอะไรอะไรตีครับสวนครับตันครับผมเอาเอาเฮ้ยอ้าวไม่ไม่ตีต่อแล้วกูกดหนึ่งแล้วฟิกปั๊บเรียบร้อยเอาก่อนเอาก่อนมาดิมูลาดโดนทีเดียวพอแล้วยังไงไบค์แล้วยังไง อันตีไปได้ไบค์อีกตัวหนึ่งปึ๊บตีมาดิตีตีตีอะไรกดดาบใหม่กดดาบใหม่แล้วก็รอตีโอ้โหแบบ ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเร็วเติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง rov Free Fire พี ยู บี จี Mobile หรือเกมใหม่อย่าง ที เอฟ ที และ Black Clover Mobile สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว เอาล่ะสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay กลับมาแล้วสำหรับ offlane หลังจากที่คลิปที่แล้วไปเอ้ยหืมตีตีไปดิมาดิใครสองก่อนแล้วมันสองก่อนมันหนีทำไมวะ เอาเอากูสองแล้วนะเอาเอากูสองแล้วนะเอาเอาสู้กูสู้นะเอาตายเองนี่ว่าไม่งเอ้ยมันมันแบบได้เปรียบนะครับมันเคลียร์สองก่อนแล้วไม่กลับหรอเออไม่กลับเอาไม่กลับเฉยโป๊ะเรียบร้อย <laughs> อะไรของเขาอะคือเขาได้เปรียบก่อนเวลเวลสองก่อนนี่คือได้เปรียบมากนะเวลาแบบชน offlane อะเอ้ยอะไรอะมาแย่งกลับบ้านไป เลือดแบบกระตึงหนึ่งเออจริงๆเราจะยังไม่เก็บด้วย <laughs> มันเดินมาเพราะฉะนั้นอย่ามาแย่งยา offlane นะทุกคน ยา offlane มันไว้สำหรับหนึ่งหนึ่งนะฮะ เอาละตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ค่อยๆตี แล้วมูลามันจะมาอย่างนี้จึงจะมาแย่งเราจะดันออกทุกคนดันอะไรนี่ไงนี่ไงไม่ทันแล้วจะมาแย่งหรอ ตานี้โลเฮ้ยมาอีกแล้วว่ะตานี้ roam เรามันไม่ใช่เป็นตัวแทงด้วยนะครับเป็นตัวทำเกมแต่ก็ดีหน่อยที่มี stun นะมาดิตีนะดันไปตีเลยตรงเนี้ยตอดตอดตีปุ๊บโฮลี่ซัมมันเนอร์ปั๊บปั๊บหูขอทีเดียว มันพุ่งแล้วแบบเราติด stun พอดีนะครับ ยังยังไม่กลับอีกมี flick นะโอ้โหเลือดมันเลือดมันเยอะจังอะขอตีหน่อยแล้วก็ ulti ตีตีตึ้งนิดเดียวโป๊ะโอ้โหไม่ตาย โฮลี่ซัมมันเนอร์ เสียดายนะครับ เสีย flick ด้วยเรา <laughs> damage มันไม่พอหรือว่าเหลือตีดเดียว เออมูลาดโดนยับเลยว่ะทุกคนตอนนี้เขาพลาดนะจริงๆเขาสองก่อนเขาต้องใส่เรายับนะครับช็อตช็อตแรกอะ แต่เขาใส่จริงๆเขาใส่เรายับแล้วก็ชนะแล้วแต่เขาไม่กลับนี่หว่าเออ ใช่ไหมเขาไม่ยอมกลับไปอยู่ในพุ่มเฉยดักทุกคน อันนี้เรียกว่า ผมไม่เอาดีกว่า ปึ๊บฟาร์มดีกว่ามูลามันคงไม่มาหรอก ตัดถือว่าอันเนี้ยได้สองเด้งนะทุกคนเราได้เงินด้วยแล้วก็เออเป็นการตัดคลิปฝั่งตรงข้ามนะครับตัดเงินฝั่งตรงข้ามด้วย โอเคเดินมาเอาคลิป แล้วเอ่อมูลามัน อะไรอะไรโอ้โหมันสับเล่นเลยว่ะทุกคนมันเวลสี่ปุ๊บมันสับเล่นเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเผลอ ออกรองเท้าแบบ ซีซีเอ้ยไกนี่ด้วยไม่ออกรองเท้ากันซีซีนะครับออกรองเท้าลด cooldown ปึ๊บปึ๊บเพื่อนถอยเลยเพื่อนเพื่อนไม่ต้องมาทางนี้ก็ได้เพื่อนเพื่อนตายปะเนี่ย เพื่อนทำไมไม่ลงล่างทำไมไม่ลงมาช่วย carry วะ ข้างบนคือแบบว่ามันชนะขาดแล้วอะโทษทีดันมาก็ตีโอ้โหพลาดทุกคนช็อตนี้ ตีไม่โดนแต่กด ulti กดไว้ก่อนนะครับเผื่อโดน <laughs> สามสิบเก้าวิ ulti มาครับ เอาโดนลาดตีตีตีอ้าวเราได้คิวเฉย <laughs> ได้ป่ามานี่ครบโคตรคุ้มเฮ้ยเพื่อนทำไมเพื่อน <laughs> มันมาแต่เลนบนวะ โอ้ มันมาแต่เลนบนวะงง คือยังไงอยากได้ป้อมบนเหรอข้างล่างไม่ไปด้วย วึบตีตี ตีดิตีเพื่อนเพื่อนกูตีกูตีป้อม โอเค ได้ปะอ่ะตายด้วยเหรอโอ้โหตายได้ไงวะ ทุกคนดูดิเขามาเล่นแต่เลนบนแล้วเลนล่างก็โดนอยู่วะ โดนมันอ่ะเอ้าชนะเฉยป่าเราไปชนะได้ไงวะ งงทุกคนตาเนี้ย ดันกลางเลยครับ คือ คีปอย่าเพิ่งหมดคีปอย่าเพิ่งหมดทันปะ ทุกคนว่าทันปะ ไม่ทันหรอกอย่างเงี้ยตีไม่ทัน ดักดีกว่า นี่นะเวลาดักแล้วทุกคนจะกดตีลมอ่ะบางคนกดปุ่มตีคนกับตีคีปแบบไม่ได้นะครับต้องกดปุ่มตีป้อมนะมันจะระยะใกล้กว่าไม่งั้นมันเดินเข้าไปตีคีปนะครับ ทุกคนเราจะดักล่างเงา ให้มันไปฟันนี่ไงมาแล้วมาแล้วกลับมาดิกลับมาดิตึบตึบ ตึบอันติแล้วก็ลากมาตีเรียบร้อย เอา อะไรอะไรอะไรตีครับสวนครับตันครับผมเอาเอาเฮ้ยอ้าวไม่ไม่ตีต่อแล้วกูกดหนึ่งแล้วฟิกปั๊บเรียบร้อยเอา มีชีวิตหนึ่งครับมาดิมีชีวิตหนึ่งตีนะเกิดมาโอ้มาเยอะว่ะ จับมันจับเพื่อนเราดันปึ๊บแล้วตันสองเพื่อนตุบตับตุบตับได้ สวยงามตีป้อมตีป้อมเดี๋ยวตันให้ตันให้แล้วไป ออกมาโอเคทั้งรับป้อมทั้งตันโอ้โหเอาหมดว่ะทุกคน เราเอาหมดว่ะ มี มีอาชีพอะไร มีหน้าที่อะไรในเนี้ย เอาหมดเลยนะครับ คืออีกหน่อยก็เป็น carry แล้ว แต่จริงๆเคยเล่นนะ เคยเล่น Wiro ไปเล่น carry นะทุกคน มันสู้ได้นะ เวลาเจอตัวนิ่มๆอะครับ <laughs> แค่แบบว่าในเลนมันอาจจะแบบไปกดเขาลำบากถ้าเกิดเขาไม่ได้มาใกล้ๆนะ เออ ตอนนั้นเจอตัวอะไรวะทุกคน มีใครจำได้บ้าง แต่จำได้ว่าเราไม่แพ้นะครับ ไม่แพ้เลนอะ ไอ้นี่ป่ะ รู้แล้ว ซีนิเทีย เอ้ยไม่ใช่ เซริก้า เซริก้าแน่เลยใช่ ตอนนั้นอะเจอเซริก้าที่เราเอา Wiro ไปเล่น carry มีใครทันบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ <laughs> เอาละโอมิอาร์ม ชิ้นถัดไป ตานี้คือฆ่าไปสี่ตัว assist อีกสี่ เพื่อนๆ บอกเลยว่าเป็นอีกตาหนึ่งที่แบบน่าจะชิวๆ ชิวๆหิวดาวรู้จักปะทุกคน ดักเลยครับแบบนี้ และนี่เขาก็ขึ้นมาเล่นด้านบนเหลือเกินกู อย่าตีก่อน ตีก่อนเลยละกัน อะไร ตีก่อน เอาตีหมดอะ ตีหมด ตีหมดอะ มาดิ ห้าตัวละ ได้อยู่ ได้อยู่เพื่อน กูไปครับ ปั๊บ โอ้โห ไอ้มูลาดมันมา ไอ้มูลาดมันมา เฮือตาย โดนมูลาดตันนะครับ เมื่อกี้หิวไปหน่อย จะเข้าไปค่ายไบค์ เออ เสียดายนะครับ แล้วเราออกรองเท้าตีไวเวลาโดนซีซีก็เจ็บหนักนะครับ มันสตันนาน โอเคได้ป้อมยับเลยว่ะ อย่างนี้จบไวปะเนี่ย จบไวปะเนี่ย ตอนนี้ก็เจ็ดนาทีนะครับ ออกเป็นไอ้นี่แล้วกัน ดาบใหม่ ไว้กัน damage เวลาแบบมูลาดสับ เวลาแบบ เอ่อ ไบค์มัน ulti แล้วเราต้องยืนสู้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นข้อดีของแต่ละตานะ บางชอบมีคนมาถามว่าไอเทมออกอะไรนะครับ เดี๋ยวจะบอกไปไว้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็คือรองเท้าตีไวนะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ เจาะเหลือง แล้วก็โอมิอาร์มนะ ไอสามไอเทมที่แบบสำคัญนะครับ แต่ถ้าเกิดโดน ซีซี เยอะๆจริงๆอ่ะ พยายามออกเป็นรองเท้าการ ซีซี ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเยอะจริงๆนะ เออ แต่ตานี้เราว่าเราไหวก็เลยไม่เอานะครับ แต่ที่เหลือก็ออกตามสถานการณ์นะ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีตัว damage แรงๆ เฮ้ยทุกคน เอาก่อน เอาก่อนมาดิ มูลาดโดนทีเดียวพอ แล้วยังไงไบค์ แล้วยังไง ulti ไปได้ไบค์อีกตัวหนึ่ง อ้าวมาดิ ได้มาสอง ฆ่าไปเจ็ดแล้ว เออ อย่างตานี้มันมีแบบอเลเตอร์ มีอะไรมาจับด้วยนะ ก็เลยออกเป็น เอ่อ กันนิดๆดีกว่า แต่มันก็ได้ damage เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดตาไหนที่ตัวนิ่มๆหมดเลย ฝั่งตรงข้ามตัวนิ่มๆหมดเลย แล้วไม่ค่อยมีตัวที่แบบทำให้เราเจ็บได้ ก็จะออกเป็นคีเหลืองนะครับ ดีนะทุกคน ทุกการ เอ่อ กดตี skill หนึ่งของเราอ่ะ มันบวก damage คีให้ด้วยนะครับ มันเลยแรงมาก ปึ๊บ ปึ๊บ หรือว่าบางคนก็ออกเป็นดาบแดงเออหรือว่าแบบเจอบางตาก็ออกตัดเลือดอะไรอย่างนี้นะครับลองไปเล่นกันดู rune ส่วนใหญ่ก็ใช้ rune เดียวนะครับเอาเวกสปิริตดากอนนะ rune อ่าตีไวยี่สิบหก แล้วมูลาดมันมาทุกคนเราจะฆ่าเราจะฆ่าพุ่งไปสับทีแอบพุ่งไปพุ่งไปสับทีโอ้โหไม่ว่ะเพื่อนจะเดินมาทำไมเนี่ย มันจะมาทำไมเนี่ย จะให้มันแบบ พุ่งไปสับแล้วก็ดักล่างเงาอีกสักที ตอนนี้ออกเป็นคีย์ครับผม ถูกกว่าดาบแดงหน่อยนึงนะแต่ประสิทธิภาพสำหรับ Wiro เรามองว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับถ้าเกิดไม่นับตีป้อมอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอาแล้วยังไง โอ้โหข้างหลังมาเพียบเลยว่ะทุกคนมาเพียบเลยว่ะต้องถอยว่ะตอนนี้ไม่ดีนะครับเดี๋ยวเข้าไปโดนอเลเตอร์จับ ยังไงครับต้องดัก เมื่อกี้เขาไม่มันไม่น่ามาเล่นโซนล่างอะครับน่าน่าเล่นโซนบนนะครับเพราะว่ามันสลับเลนอะไรเรียบร้อยแล้วมูลาดก็ลงล่างแล้ว ปึ๊บ อย่างนี้ขึ้นป้อมยากนะครับเพราะว่าเอาเงินไปคืนให้เขา ยังไง ไบร์ทเราหนึ่งหนึ่งกับไบร์ทไหวปะวะทุกคนต้องว่าไหวนะ โอเคเผื่อมีใครตามมาช่วยมันไม่มีละคราวนี้หนึ่งหนึ่งแน่นอนทุกคน หนึ่งหนึ่งแบบแน่นอนนะไบร์ท ไหวเปล่า ฟิกมาตีเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันติอ่าเรียบร้อยมันไม่ไม่ทันกดอันติ โอ้ยแต่มันได้ป้อมว่ะ ถือว่ายังดีนะครับมันได้ป้อมอยู่ เขาลงล่างอีกแล้วลงมาเล่นล่างอีกแล้วหรือเราต้องขึ้นบนให้ แต่ว่าไอ้โรมตัวนี้มัน มันเล่นกับเราอย่างเดียวเลยครับ I am Witch เนี่ย เอฟ ซี หรอ แบบว่าต้นเกมก็ไม่ยอมไปช่วยแครี่นะครับ เอาเข้าไปบวกอีกแล้ว ปึ๊บ ต้องรอเพื่อนเกิดเพื่อนขอทุบตายเรียบร้อย <laughs> บางคนยังไม่รู้นะครับว่าเออเราสามารถถ้าเกิดความเร็วในการโจมตีเราถึงอ่ะเราสามารถทุบมูลาดในจังหวะสุดท้ายที่เขาสับได้นะทุกคนเหมือนตัวอื่นเลยที่แบบใช้ skill ใส่มูลาดในในจังหวะสุดท้ายที่สับอ่ะเออเหมือนกันเลยนะครับเปลี่ยนจากนั้นเป็น Wiro กดตีธรรมดาในทีที่สามนะครับ ก็จะสามารถ stun ได้ ได้ป้อมปะข้างบน ขึ้นมาข้างบนกันอีกแล้ว เพื่อนต้องแบบ ดันป้อมเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็รวมกลุ่มกันทำอะไรบางอย่าง อะไร ไม่มีฟีกว่า อ้าว กูใส่เต็ม แล้วตายปะเนี่ยกู ชิบหายแล้ว น่าจะไม่รอดแหละทุกคน เรียบร้อยนะครับ ช็อตนี้ตาย ตอนแรกนึกว่าฮายามาตัวเดียวทุกคนก็เลยเข้า ที่ไหนได้ มารับกันเพียบข้างบน ถ้าเกิดเมื่อกี้ฮายาอยู่ตัวเดียวเขาตายนะครับ เพราะจะไม่โดน stun ช็อตหนึ่ง แล้วก็จะโดน เอ่อ จะ combo ได้ แยกกันอีกแล้ว แยกกันอีกแล้ว วีลงวีล่า ดูดิ แยกกันยับเลยจริงๆต้อง เอ่อ mage carry roam นะครับ ควร ควรเล่นด้วยกันนะ ทั้งแบบต้นเกมกลางเกม late game เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วีล่าเขาไปดักผิดที่อะแล้วดูด้านขวาดิ ด้านขวาแบบไปจะถึงป้อมอยู่แล้วเพื่อน โอ้ เกมกลายเป็นสูสีเฉยเลย ทั้งนั้นที่แบบนำเยอะนะครับ ปึ๊บ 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 อ้าว แล้วตายสี่ เพื่อนเอาป้อมสักป้อมได้ไหม ทันปะวะ น่ะทางขวา ขึ้นมาบนอีกแล้ว ข้างขวาเพื่อน โอ้โห คีปดันจะเข้าป้อม ดูดิมันขึ้นมาบนกันอีกแล้ว เยื้องมาบนอีกแล้ว <laughs> โอ้โห แครี่เอาป้อมหน่อยนั่นนะดิ เอาจบเลยปะเพื่อน จบเลย ตรงกลาง ปั๊บ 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 มันมีอะไรเตอร์ว่ะ อย่างนี้จะจบได้ไหมเนี่ย ตี ดูเชิงก่อนทุกคน ดูเชิงก่อน ปึ๊บ น่าจะต้องเอาดงเอา dark แล้วแหละ ดูทรงนะครับ แต่ยังดีนะ ที่ได้ เฮ้ย โป๊ะ แล้วยังไง ไม่ได้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวตายแล้วเสีย สงสัยจะต้องรอถึง dark เลยแน่เลยทุกคน สิบห้า นาที ดูทรงแล้ว มูลาด เหลือนิดเดียว ไม่ตายนะครับ ตึ๊บ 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 เอาละ ตายอีกหนึ่ง ฮายาด้วย โห แต่มัน ไอติดที่ mage มันอะทุกคน มันเคลียร์ creep ไวนะครับ สอง skill ก็ creep หายแล้ว อ๋อ แต่ mega creep มันก็เคลียร์ยากอยู่นะครับ ปึ๊บ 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 ไม่รวมหรอกเพื่อน ไม่รวมหรอกเพื่อน สามคนอะ สามคนเคลียร์ มาข้างบนอีกแล้ว ปึ๊บ ตี มาดิ ตี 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 อะไร กดดาบใหม่ กดดาบใหม่ แล้วก็รอตี โอ้โห แบบ มันตีเราไม่เข้านะครับ เจอกดดาบใหม่ กดกันไว้ก่อน ยังไงลิงเขาเข้าแล้วจังหวะนี้ ลิงเข้าไปตาย ตายเกิดมาหนึ่ง แล้วก็ได้ฆ่ากับตาย เราออกเป็นดาบแดงเลยวะ <laughs> ไม่ได้เซตนะครับ มันขึ้นดาบแดงแล้วเลยโอเคไม่ได้ไม่ได้ก่อเกิดด้วยโอ้โหแล้วฮายามาสรุปตายกันหมดเหรอวะน่ะ ยังไงฮายาขอฆ่าฮายาได้ปะขอฆ่าฮายาได้ปะ อื้อหือสแต็กหมดนะครับ น่าต้องถอยอ่ะเพื่อน บอกแล้วแม่งยื้อยื้อจนเลทแน่นอน ดักได้ไหมเอ่ย ดักได้ไหมเอ่ย มูลาดมาปะ ปึ๊บ ดูไว้นะครับ ถ้าเกิดมี อาเลเตอร์มาเราต้องถอยนะ หายาปะอูตัน ตันต่อตี ตี มาดิ แล้วก็ดันมา เอ้า ชิบหายแล้วตีต่อดิ มาดิ มีเกิด มีเกิดเพื่อน มีเกิดเพื่อน แล้วไงต่อ แล้วโดนไง แล้วกูสวนต่ออีกทีนึง โอ้โห ได้สองตัวโคตรคุ้ม เพื่อน โอ้ สอง carry แล้ว จอดนี้ บอกเลย โคตรคุ้มเลยครับ <laughs> ดัก ดักไหม ตีดัก ตีดักเถอะ ตีดักเถอะเพื่อน เออ ตีดักสักทีนะครับ สกอร์ค่าเรา สิบสอง สาม สี่ แล้วเนี่ย ฆ่าไปทั้งหมด สามสิบสี่ ตัว แต่ว่ายังเอ็นไม่ได้นะครับ รวมมาจบเลยได้ไหมครับ เอ็งก็ไม่ต้องกันดิ <laughs> ก็ไม่ต้องกันดิครับ แหม เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูฮายาเขาจะกันป่ะ บอกให้รวมมาจบเลยได้ไหมเนี่ย ถือว่าขอ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวนะ มันจะกันไหม ถ้าเกิดอยากให้จบจริงก็อย่ากันดิ แม่งกันน่ะ กันแล้วเรารวมไปจบ ตายห้าก็คือเพดิครับ เนี่ยมันยังเดินออกมาในนอกป้อมเลย โอ้โห แล้วเพื่อนเราโดนหนักว่ะ อ้าว ลิงเข้าสวย ลิงเข้าสวย ช็อตนี้ ลิงเข้าสวย carry ยังอยู่ carry โดน carry มีเกิดครับ เอ่อ carry ตายครับ เหลือมูราดกับฮายา ลิงตายอีกปะน่ะ ลิงตายอีก แล้วเหลือเราคนเดียว โอ้โห กูจบเลย กูจบ จบได้ปะเนี่ย ปึ๊บ ท่าทางจะจบไม่ได้อีกแล้ว เพิ่งจะมาเพื่อน โอ้โห เพิ่งจะเดินมาถึง โอ้แย่แล้ว ทำไงดี ทำไงดี มูลาดนะครับ เห็นเราแล้ว มูลาดเห็นเราแล้ว อะไร มีฟิกนะ มีฟิกนะ บอกไว้ก่อนนะ เอา เอา กูฟิกตี ตี ตีมาเลย <laughs> เออ ก็เข้ามาไม่ดู ไม่ดูเลย ตอนเนี้ย ปึ๊บ หาเลือดก่อน หาเลือดก่อนนะครับ จริงๆตัวเราไม่ได้ออกของเลือดเลยก็จะเลือดไม่เยอะ ถือว่าน้อยมากๆ เมื่อกี้เขาเป๋ลงมาขวาแล้ว ตัวโลกลืม โลกที่ไหนลืมครับ เล่นจนจะเม็ดส้มอยู่แล้ว อึ๊บ กลับบ้านก่อน ต้องโออ่ะเพื่อน ไม่งั้นแม่งไม่จบสักทีนะฮะ เพราะว่าออไม่ออกกันอ่ะ ดูดิ เมดมาทางหนึ่ง แครี่อยู่ อยู่ทางหนึ่ง โลมอยู่อีกที่หนึ่ง ป่าดักอีก โอ้โห จริงๆแบบ เอ่อ ไม่ต้องดักแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยออกมาข้างนอกหรอกเวลาอย่างเงี้ย มันต้องใช้วิธีดันสามเลนนะครับ แล้วก็อย่าตาย แล้วก็พอคีปเข้าไปพร้อมๆกันแล้วค่อยเข้า เนี่ยอย่างเงี้ยเลนล่างก็ไม่มีคนดันนะครับ ไง เอาเพื่อนโดนอีกแล้ว กูไปเอ็นเลยละกันทุกคน ไปเอ็นละ ไม่ ไม่สนใจละ ไม่สนใจละ อย่างเงี้ย ไม่สนใจละ ดูทรง กูเอ็นเองมา เพื่อน ปึ๊บ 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 ตี มาดิ ตีต่อ เรียบร้อย แค่นั้นน่ะ แค่นั้นน่ะ ฮึม <laughs> โอ้ย ขอ เอ็ม วี พี ได้ปะ ตอนเนี้ย โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube นะฮะ มุ่งหน้าสู่ หนึ่งแสน ซับกันนะฮะ มาดูกันว่าจะ เอ็ม วี พี ไหม ขอปรึ้ง โอ้โห ไม่ได้ ได้ที่สอง ได้ที่สองนะครับ ไม่ได้ เอ็ม วี พี ปึ๊บ ดู ดูดิ ใครจะ เอ็ม วี พี ลิง โอ้โห ลิง ต้นเกมนี้เราชงให้เขา triple kill เลยนะ score kill เท่ากันนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ไปก่อนละ บ๊ายบาย รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด